ครับสวัสดีครับ สวัสดีนะ วันนี้ตอนเย็น เรามาเก็บหอยจูบนะครับ โอ้ดูนะ โอ้โหใหญ่มากเลยนะครับ หอยจูบนะครับ เนี่ยหอยจูบลูกใหญ่ๆมากเลย ใหญ่มากดูนิ้วมือผมก็ใหญ่แล้วนะอันนี้โอ้โห หอยจูบใหญ่มากนะครับ ปล่อยตั้งแต่ปี5556นะครับ ยังไม่เคยเก็บอะไรทั้งนั้นเลย นะครับ ดูนะครับ แก่มากเลยนะครับ ก็วันนี้มาเก็บนะครับ ดูนะครับ มาเก็บได้ครึ่งน้ำพุนะครับโอ้โหหอยจูบไม่ต้องซื้อนะครับ ที่สวนก็มี ลูกใหญ่ๆ นะครับ ทั้งนั้นนะครับ โอ้โห มีเยอะมากเลย เดี๋ยวจะต้องแกงแคนะครับ
นี่เอาทิ้ง
แกงแคนะครับ เดี๋ยวแกงแควันพรุ่งนี้ นะครับหอยจูบ แค่นี้ขายได้เป็นร้อยเลยนะฮะดูสิ สุดยอดครับหอยจูบนะครับ ดูนะครับโอ้โหหอยจูบสวยๆเลย ดูนะครับ ใหญ่ๆสวยๆเลยนะครับ ใครมีบ่อนะครับก็
พ่อทำตัวหล่นอ่ะ สองตัว
เลี้ยงง่ายนะครับหอยจูบ โอเคไปเดี๋ยวเรากลับบ้าน ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หนาวหรือไม่หนาว
หนาวชิบหาย
โอ้หนาวชิบหายเลยเหรอ โอเค
ไม่ได้ไปเก็บหอยน้ำมาเล่นน้ำ
อยู่แค่นี้ อยู่แค่นี้ละ
หนาวขอเถอะหนาว